ตอนนี้เวลาตีสี่นะครับของวันที่ สิบห้า ตุลา สองพันยี่สิบสาม เรากำลังจะเดินทางไป วิ่งงานแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ <laughs> เพราะใช้เวลาเดินทางจากในเมืองลำปางไปประมาณ สามสิบ นาทีไปถึงที่จอดรถ แล้วก็ ที่จอดรถก็อยู่ใกล้ๆจุดสตาร์ทนี่แหละ ไปกัน เรามาถึง ที่จอดรถนะครับ นี่เรียกแยกหางฮุง ใช้เวลาเดินทางสัก สามสิบ นาที จากในเมือง ใช้ตำรวจ จอดรถแล้วนะครับ ที่จอดรถกว้างมาก อันนี้ก็มีรถ นักวิ่งทยอยเข้ามา เดี๋ยวเราจะไปขึ้น รถ shuttle bus เข้าไปที่จุดสตาร์ท จากตรงนี้ไปจุดสตาร์ทน่าจะสักกิโลหนึ่งได้ ผมมีรถบัสมารับ ตอนนี้เรามาที่หน้า เส้นสตาร์ทแล้วนะครับ
อยู่ก่อน เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ท่านจะได้ไปทัน cut off ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่สามของการ cut off นะคะ ซึ่งจะ cut off ที่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีที่
ก็เป็นครั้งที่สามสิบ นะครับแม่เมาะฮาล์ฟ
ยี่สิบกิโลเมตรค่ะ
ปีนี้
สวัสดีค่ะ มีเยอะเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ ขอทักทายนักวิ่งในบล็อก A ค่ะ มีโดรนอยู่บนด้านบนนะคะ thirty seconds ถึงแม้ฟ้าจะยังไม่สว่างแต่เรามีกำลังใจจากกองเชียร์ระหว่างทางเป็นจุดๆด้วยนะคะ ขอให้กำลังใจทุกท่านนะคะ ในการวิ่งให้ครบ ยี่สิบเอ็ด กิโลค่ะ สิบห้า วินาทีค่ะ และเริ่ม สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง เอาละค่ะ ขอให้โชคดีนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติบนเวทีค่ะ ก็โบกมือโบกธงเป็นกำลังใจให้กับนักวิ่งทุกท่านค่ะ เป็นกำลังใจให้นักวิ่งทุกท่านนะคะวิ่งให้ครบจบระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ
กองเชียร์สู้ๆรู้จักบ้างไหมเนี่ย นี่ครับ เจอเนิน heart rate พุ่งไปร้อยสี่แปด เป็นเนินที่ก่อนที่จะเลี้ยวเข้า จุดชมวิว รถยักษ์รถยักษ์ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาจะไปบางแสนเอ่ออีกสองอาทิตย์
สี่สิบสองนะครับ
ใช่ ตีไม่ได้สมัครเหรอ
ไม่ได้สมัครครับ นิวยอร์ก
อ๋อนิวยอร์กนิวยอร์กวิ่งวันไหนนะ
วันที่ห้าพฤศจิกาครับ
โอเค อากาศผ่านมาได้ห้าโลแล้วครับ ตอนนี้ ห้ากิโลแล้วครับ ตอนนี้เวลา ตีห้าสี่สิบหก pacer สองชั่วโมงสิบห้าอยู่นะ ไม่ต้องเหยียบหรอกครับปล่อยเลย ปล่อยไหลโอ้ปล่อยไหลกมที่เจ็ดแล้วครับ ลูกโป่งสองหนึ่งห้าอยู่ข้างหลัง โอ้ตรงนี้เหมือนจะเป็นทางลงกมเจ็ดนะครับ อีลิทกลับตัวมาแล้วโอ้คุณสัญชัย สัญชัยนามเขตนะครับ สวนกับเราที่กมเจ็ด กมเก้าแล้วครับข้างหน้า อีกหนึ่งกิโลนิดๆจะกลับตัว pacer สองในห้าอยู่หลัง ครับ ตรงไปพะเยาอ๋อตรงไปนี่ออกเส้น เส้นหลักได้
เป็นกำลังใจกับนักวิ่งทุกท่านนะคะ กองเชียร์จากกลุ่มมะม่วงตำบลบ้านดงยินดีต้อนรับนักวิ่งทุกท่านค่ะ เย้ Welcome to แม่เมาะลำปาง
สวัสดี เก้าโลกว่าแล้ว กลับตัวนู่นมั้งซุ้มหน้านู่นแหละ อ๋อซุ้มหน้าเป็น checkpoint สิบโล ถ่าย step ให้ถ่าย step
พี่อย่านะอย่าคิดนะ ผมรู้พี่คิดไหม
ลูกโป่งสองชั่วโมงนะครับ สองชั่วโมงต้องวิ่ง pace ห้าสี่หนึ่งอ่ะ
เก็บงานสิบโลก่อน
checkpoint ที่สิบกิโลเมตร นี่เวลาหกหนึ่งหก จุดกลับตัว ตอนนี้หกโมงสิบเก้า ครับวิว อ่างเก็บน้ำ เอเซอร์
ยินดีต้อนรับนะคะ นักวิ่งทุกท่านค่ะ สู้ๆค่ะ เย้
ต่อไปก็จะลงเนินไปนู่นนะครับ ลงเนิน สิบห้าโลแล้วครับตอนนี้ เหลืออีกหกกิโล ถึงเส้นชัย ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบแปด กล้วย
ก็ได้นะครับน้ำอุ่นน้ำเย็นนะครับ
<laughs> นี่อะไรขนมอะ สิบแปดโลแล้วครับ เหลืออีกสามโล เป็นเนินสุดท้าย เนินสุดท้าย ก่อนจะเข้าเส้นนะครับ เป็นเนินที่ชันใช้ได้ pacer สองหนึ่งห้าอยู่หน้าเรา มาดูว่างานนี้เราจะ วิ่ง sub สองหนึ่งห้าได้เปล่า
วัดใจครับพี่เนินสุดท้ายเลยละกัน
วัดใจ
พี่จะแซงเออ
เหลืออีกหนึ่งโล จะครบยี่สิบเอ็ด โรงไฟฟ้าอยู่นี่นะครับ เส้นชัยอยู่หน้าครับ
ตอนนี้แฟนๆวิ่งจะจะหมดหรือยังนะคะไม่เห็น
สงสัยครั้งนี้เราจะได้ New พี บี นะ
จะเห็นเป็น ยี่สิบกิโลเมตรและสิบกิโลเมตร
<laughs> เย้ น่าจะต่ำกว่าสองชั่วโมงสิบห้านะครับครั้งนี้
โอ้ ตอนนี้สิบกิโลเมตรเยอะแยะเลยค่ะสิบกิโลเมตรหญิงหลายท่านเลยนะคะสงสัยวิ่งมาเป็นเพื่อนกันแน่ๆเลย สุดยอดมากเลยค่ะยินดีกับทุกท่านนะคะวิ่งจนจบครบระยะกันหมดเลยสุดยอดมากเลยค่ะ ตอนนี้
ครับมีรถสองแถวมารับนะครับ แล้วก็กลับมาที่จอดรถ